ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่เลขเด่น16อีกแล้วครับนะ คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาล เท่านั้น และก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามเอ็กมินมาประจำโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับ 16 พฤษภาคม ก็ขอบคุณ เจ้าของแนวทางเจ้าของข้อมูลที่ แบ่งปันมาเป็นแนวทางด้วย เราไปชมกันเลยครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือ เจ้านี้ก็เป็นแนวทางของบิตโครา บิตโคราฝากมา เป็นแนวทาง วิ่งล่างตัวเดียว เจ้าของแนวทางก็ฝากมาวิ่ง8วิ่ง8ตัวเดียว แนวทางเก่าที่แล้วก็ฝากมา6เจ้านี้ครับ ก็เป็นแนวทาง เก่าที่แล้วฝากมาแนวทาง2ตัว9ชุด สรุปแล้วผ่านชุด65ผ่านชุด5665เบ็ดกลับตัว ผ่านเบ็ดกลับตัว แนวทางใหม่นี้ครับไปชม แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา75 76 77 95 96 97 15 16 17แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา9ชุด ก็ขอบคุณมากเลย เจ้านี้ครับ XOY ใบนี้ก็เป็นอดีตเก่าที่แล้ว890 890อดีตที่แล้วก็1,900 0หลักร้อยแล้วก็หลักหน่วย ในทางใหม่นี้ครับ เจ้าของแนวทาง XOY ก็ฝากมาแล้วไปชมกันเลย แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา3ตัว4 5แล้วก็6 4 5 6 3ตัว ก็เป็นแนวทางเด่นบนรสนก็ขอบคุณมากเลยสำหรับแนวทาง ต่อมาครับใบนี้ครับ ชนะพลฝากมา แนวทางเด่นบนใบนี้ก็เป็นอดีตเก่าที่แล้วนะ0124 0124 อดีตที่แล้วก็ผ่าน0แล้วก็ผ่าน1ผ่าน0ผ่าน1ผ่าน2ตัว เจ้านี้ครับ ก็ฝากมาในท่านใหม่ ก็ฝากมา2 3 4 6 2 3 4 6แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา4ตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณมากเลยทุกแนวทางที่ฝากมา เป็นแนวทางอย่างเร็วทันใจด้วย เจ้านี้ครับ หลวงปู่ชาย หลวงปู่ชายฝากมา ใบนี้ก็เป็นอดีตเก่าที่แล้วนะ อดีตเก่าที่แล้วก็ผ่าน890 890 906ก็890ก็ผ่าน9ผ่าน0 019ก็890ก็ผ่าน9ผ่าน0แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา190 190แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา3ตัวเป็นแนวทาง ต่อมาครับใบนี้ใบพี3ตัวใบพี3ตัวใบนี้ก็เป็นอดีตเก่าที่แล้วแนวทางสอนอบน อดีตที่แล้วก็ฝากมา014 789ก็ผ่าน 1แล้วก็ผ่าน9ผ่าน2ตัว ผ่านหลัก10แล้วก็หลักหน่วย ก็ผ่านครบ2ตัว10หน่วยบน หลักร้อยก็ผ่านด้วยนะ เราไปชมต่อแนวทางใหม่นี้กันเลย แนวทางใหม่นี้ครับ เจ้าของแนวทางใบพี3ตัวก็ฝากมา1 2 3 4 5 8 1 2 3 4 5 8แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา6ตัวเป็นแนวทาง สอนอโบน ต่อมาครับเจ้านี้ก็เป็นแนวทางของนกนำโชคราศีสิงห์ ฝากมาโค27 29 28 128ก็ขอบคุณมากเลยแนวทางที่ แบ่งปันมาอย่างเร็วทันใจด้วย ต่อมาครับใบนี้ ก็เป็นแนวทางของอ้วนโคราช ฝากมา เป็นแนวทาง10หน่วยบน5ตัว69012 69012ฝากมา5ตัวเป็นแนวทาง อดีตที่แล้วก็58901เจ้านี้ครับโดยพระรานฝากมา แนวทาง902 905 925 09 02 05 2529เด่นโคล่า73 75 76ช่วงต่อการใบนี้ครับก็เป็นแนวทางเด่นบน ฝากมา6 7 3 5 6 7 3 5ก็ฝากมาเด่น2ตัวเป็นแนวทาง ท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามาใหม่แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย ก็ขอบคุณมากเลยแนวทางที่แบ่งปัน ต่อมาครับใบนี้ก็เป็นแนวทาง ฝากมา3ตัว901 901แนวทางเก่าที่แล้วก็หลุดไป456ก็หลุดไป แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา901ต่อมาครับใบนี้ครับเอกพฤหัส ฝากมาแนวทาง2ตัว89 89ฝากมา2ตัว89อดีตที่แล้วก็ฝากมา56 56ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับข้อมูล ต่อมาครับเจ้านี้ ก็หนุ่มนาหว้า ฝากมาแนวทางหน่อยบนโชน824 824 ฝากมา3ตัว อดีตที่แล้วโชน591แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา824ก็ขอบคุณมากเลย ทุกแนวทางที่แบ่งปัน ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือนะก็ขอบคุณอย่างแรงที่ติดตามเอ็กมินมาประจำทุกแนวทางก็ เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย และก็ขอขอบคุณท่านผู้ชม อย่างแรงเลยที่ติดตามเอ็กมินมาตลอด และก็ขอบคุณเจ้าของแนวทางด้วยครับท่านที่ แบ่งปันแนวทาง มาโดยตลอดด้วยคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับท่านเราก็ไปเจอกันคลิปต่อไปครับผม